วันนี้ก็เป็นวันเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ของครอบครัวมหานนท์นะครับ วันนี้เรามาจัดเลี้ยงนะครับ ที่ร้านวอเตอร์ไซค์นะครับเลียบด่วนรามอินทรานะครับ ห้องที่เราจองไว้ก็เป็น ห้องคาราโอเกะนะครับ ห้อง 605 เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ ตอนนี้ครอบครัวเราก็มาพร้อมแล้วนะครับ ครอบครัวเรามาถึง ห้องจัดเลี้ยงแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
หลานคนสุดท้องของครอบครัวนะครับ
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
วันนี้เราก็จะจับฉลากนะครับของขวัญกันด้วยนะครับ ของขวัญก็เตรียมตั้งไว้แล้ว ส่วนโต๊ะ ฝั่งด้านขวามือนะครับ เป็นของวัยรุ่นนะครับ เป็นของวัยรุ่น
อ่ะหนีบเลยโอ้ย แอลกอฮอล์ออกไม่ได้
เอาตะเกียบมาจากไหนกัน
ดูนะครับ
หนีบเป็นไหม
ต้นน้ำอยู่นี่
ใช่
เร็วๆสวัสดีหน่อยแล้วตอนนี้กำลัง สวัสดีด้วย
เป็นสาวเกาหลี
ฝั่งนี้มาถึงก็สั่งทานก่อนนะครับ
กับข้าวสั่งเต็มเลยอะ
หมดไปหนึ่งชุดแล้ว
แล้วอันนี้เอาไหมเอาไหมคะ เอาอะไรดีคะ เอาอะไรดีเอา
น้องรัตดา นั่งกับคุณ
อันนี้ไหมคะ
ป้า
อันนี้
อิ่มแล้วค่ะ
เอาอิ่มแล้วเหรอคะ
ตอนนี้แปะกำลังเอาใจหลานนะครับ หลานยังไม่คุ้นไม่คุยด้วย กำลังหลอกล่อนะครับ
ป้ากินนะ ป้ากินนะ ป้ากินนะ
เอาน้ำอะไรไหมลูกเอาน้ำไหม
เบาๆหน่อยครับเจ๊ช่วย
อะไรอ่ะ มันไม่พอ
เขาทำลานส่งออกไอ้ร้านนำเข้า
ไม่ได้มันจะน่า
เจ๊อร่อยไหมครับอาหาร
เกี่ยวกับเรื่องนำเข้าแล้วทำไม
ตีนะอาหารอร่อยไหม
รอครับ
อะไรนะ
เนี่ยรางวัลใหญ่ P5
ฝึกไว้ฝึกไว้เดี๋ยว
หาที่ไหนไม่ได้ในไทย
P5
เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
เพราะว่าไม่มีใครทำเพราะว่าไม่มีใคร
เนี่ย ลงทุนเอามาจับขนาดนี้เลย
ครับ
เสื้อแดง
30,000
เสื้อแดงที่อยู่ฝั่งเดี๋ยวเจอแล้ว
นี่ เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วอย่างนี้พยายาม
ผมเป็นสลิม
วันนี้
ไม่ได้
เลี้ยงสังสรรค์มีอะไรบ้างแซกไหนลองพูดดิ
ฮะ
วันนี้เลี้ยงสังสรรค์มีอะไรบ้าง
วันนี้เรียกสังสรรค์นะครับก็จะมีโปรแกรมไม่ว่าจะเป็น
ทำให้มันเท่ากันก่อนทำให้มันเท่ากันก่อน
ทำบุญทอดกฐิน พระป่าสามัคคี
คนละเรื่องครับคนละเรื่องคนละเรื่อง
วันนี้ก็จะมีการนี่ครับจับกล่องของขวัญฉลาก มีทั้งหมด13กล่องทุกคนจะไม่ได้กล่องเดียวกันแน่นอนเพราะว่าเราทำฉลากไว้แล้วเรา mark ไว้แล้วว่าใครจะได้เบอร์ไหน ก็คือเรา
อย่างนี้ง่ายกว่านะ ใช่
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรับประทานข้าวไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงจับฉลากเราก็
เยี่ยม กินเลยกินไหมคะ
จะมาเฮฮากันอีกทีนึง
อิ่มแล้วเหรอ
ทิ้งแล้ว
แล้วเอาอะไรดีอยากกินอะไร
ต้นน้ำอร่อยไหมครับ
กินแน่นอน อ๋อ ถ้าไม่อยากกินก็ให้ร้องเพลงนะไม่เต้นนะ
ไม่ได้2 ล้านกว่าบาทโอเคกัน
เอลซ่านะ
อาหารอร่อยไหมคะ
ขอให้ชวน
ยังไม่ได้กิน
ไปไอซ์สเก็ต
เอาเนี่ยเหรอกินไหนกิน
นี้เขาจะไปไอซ์สเก็ตไปว่าติม
ระดาทานอะไรคะ
ไปชวนเลย
ให้ลุงดูดิ นี่เหรอ
อย่าเลย
โอ้โห
ทำไมฮะ
ยิ้มที่สวยดิ นี่นะครับ
ตอนนี้จะสวยกว่าปะเอ้ย
แสดงว่าแอบไปบอก
จะเก็บ
ไปเปลี่ยนเสื้อแล้วอย่าไปยุ่งกับมันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
อาหารอร่อยไหมครับโก
อร่อยค่ะ เยี่ยมเลย
ปลาให้กินไหมไอติม
อาหารอร่อยไหมครับกิม กิมอาหารอร่อยไหมครับกิม
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
อร่อยไหมครับกิมนี่อากิมนี่ครับมีอาโกและอากิมครับ
ค่ะ
นี่อาถั่วแปะ
ซิปก่อนนะกระซิบกระซิบเบาๆป๊าป๊าให้กินป่ะป๊าป๊าหาย
มานี่ลูก
หิวหรือยังคะ
กินอันนี้ลูกอ่ะ
หิวหรือยังคะโอ้โห คุณแม่ง่วงแล้วดูแลลูกกันไปก่อน
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเบื่อต้องเรียนมาไหน
เนี่ยอากงลองชิม
อันนี้มะเขือเทศอันนี้พริกนะนี่เผ็ดนะ
ห่อหมก มะพร้าวอ่อน ต้มยำกุ้ง
อ่ะ
อาชนะบรรยากาศดีไหม
มีแต่ข้าวจ้า
บรรยากาศดีไหม
ดีค่ะดี เดี๋ยวเราขอกลับก่อนนะคะ
จำไว้นะจำไว้นะที่หลังไปสั่งเบียร์จานเขาจะได้เดินมาบ่อยๆ
ด้านในนี้ก็เป็นบรรยากาศห้องแอร์นะครับ
ส่งให้
แล้วก็จะมีห้องด้านนอกให้ สำหรับท่านที่ชอบ สูบบุหรี่นะครับก็จะมีห้องด้านนอก ที่แยกออกมาจากห้องแอร์นะครับก็จะเป็นแบบนี้สไตล์แบบนี้ บรรยากาศสวยงาม เปิดเข้ามาแล้วก็จะเจอเด็กเสิร์ฟนะครับ
พี่บอกว่าเก่าขอเสียงมาเลย
เด็กเชียร์เบียร์ค่ะ
เด็กเชียร์เบียร์
อะไรอ่ะอ้าวไม่รู้ดีกว่าคนเก่าขอเสียงหน่อยไง
แล้วก็หนูก็ทำน้ำมันปลายตัวอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรเลย
อ๋อเนี่ยเหรอ
จนมาทำ
เดี๋ยว ใจเย็น
ร้านเนี้ย
เจอกินทั้งก้อนนี่ตัวหน่อย
เคยเห็นคนอ้วกก็แบบ
แต่ถ้าหนูปล่อย
กินเลยนะ
นั่นน่ะทั้งก้อนนั่นน่ะ
6 ล้านมันจะไม่ไหว
แล้วเหรอ
เราอะรู้แล้ว
ไม่เอาเบียร์หรอ ยังไปซื้ออยู่ป่ะเบียร์ที่
อร่อยไหมคะ
ไม่เห็นในเซเว่น
ลุงเจหิวจังเลย จะมีคนป้อนลุงเจไหม
พอเดินไป มันให้ทีละขวดเนี่ย
ลุงเจหิวจังเลยจะมีคนป้อนลุงเจใหม่ไหมนะ
อร่อยไปอ่ะ
ไม่ได้ลุงต้องกินทั้งอัน
ไอ้กี้กูพูด
แต่เมื่อวานห้องเราเกะร้องได้ว่ะ ที่ให้ร้อง
เป็นไงครับอาหาร
เป็นแฟนเตยอ่ะ
เลี้ยงพนักงาน ที่ตรงไอ้กุ้งเต้นอ่ะ
ก็แบบเอ็น
ต้องท่าดมด้วยเหรอ
อ้าว
โอ้โห
เพราะแป๊บนึงเพราะว่าเราอยู่แผนกพิสูจน์กินลองดมดิว่าไปกินอะไร
มันดีไหมน่ะ เคนายเหรอ
ไม่ใช่เคน
ไม่ได้พิสูจน์กินแบบเคนายใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ เราแค่ดูว่ารสอะไร ความสามารถพิเศษนะครับจมูกรับกลิ่นไวมากนะครับ
อยู่เคนาย
เป็นไงคุณจัง
สวยมาก
เดินไปดิ
ชิวเลย
มีเป็นโดม ด้วยนะครับ
ไม่รู้ใครบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
เอ้ามึงไม่รู้จักเลย
ป้าสั่งอะไรกันครับ
อ๋อสั่งขนมให้เด็กๆกิน
เด็กๆหรือผู้ใหญ่กินครับ
ผู้ใหญ่ก็แจม
โอ้โห ขอดูหน้าตาหน่อยครับโอ้โหน่าทานมากนะครับฝีมือใครครับ
เด็กนะ
อ๋อโอ้โหนี่เกี่ยงกัน ทำเลยนะ อะไรลูก
ทำฟุตเค้กค่ะ
ฟุตเค้กโอเค โอ้เดี๋ยวมีไอติมมะนาวมาแล้ว
ครับเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาอะไรบ้าง
โอ้พอน้องมาเพื่อน้องที่อยู่ด้านหลังมานี่หมดเลย
ครับโกยากิครับ
ไม่เอาแซลมอนที่มันสไลด์อ่ะ
คุยใครแล้ว
เป็นไงแซลมอน
ออสเตรเลีย
แล้วเอาดูทำไมอ๋อจากไปออส
ตามทุกช็อต
มานั่งฟังเพลงไหม
ฮะ
มานั่งฟังเพลง
ตรงไหนวะมันเล่น
มาแอบฟังเขาเนี่ย
มันเล่นหรือเล่นสด อะไรเอ่ยไหมครับพวกอ๋อยุ้ยครับก็นั่งคนเดียว ดูดิพอพนักงานขายซูชิมาไปกันนะหมดเลย
มันไปหนีหมูไปหมดเลย
เออ
อร่อยนะ อร่อย
แม่โก เมื่อกี้มันอยู่ด้านหลัง 4-5 คนพอพนักงานซูชิมาว่ามานี่หมดเลย
ทำขายอะก็ ทำเฉยๆ
ทำเฉยๆทำแค่อยากทำ
เนี่ยลุงถ่ายอยู่ ลุงถ่ายอยู่เนี่ยรีวิวรีวิว
พอก่อนไม่เอาอ่ะ ทำเองเหรอ ทำเอง อะไรคะ
คนนี้ก็ไม่ยอมห่างแม่เลย
อะไรคะ
ไปลุยไปออกไปลุยกับเฮียนี่ไปเลยออกไปเล่นเลยลูก
เล่นนะ
ซานต้าคอที่เขามี
ลองชิมของน้อง
อะไรนะครับ
แล้วก็ร้อนเลย
โอ้ตอนนี้เราใช้โดรนถ่ายนะครับมุมสูง
เครื่องมันเยอะเกิน
ตัดแล้วล้วนเลย
เครื่องมันเยอะเกิน
ไม่บอก
คนนี้เนี่ย
สองวันนี้ นี่ก็ไดเอทใช่ไหมลูก
ข้าว
ทำกินแล้วก็ใส่ไปหมดเลยฝาก
บาทเนี่ยนะ
ไม่รู้
ซูชิไปยังลูก
เพราะว่าใส่ขนาดนี้
ยังไงเจ้าพนักงานซูชิเมื่อกี้เป็นไงแจ่มไหม
ไม่เห็น
อ้าวเหรอ ไม่สวยทะลุแมสเหรอ
ไม่เห็น
อย่าหกใส่ฉันนะ อย่าหกนะ
Last Christmas I gave you my heart, but the one next day I gave it away.
โอ้ดำน้
This year to save you. เฮ้ยรอดอยู่รอดรอดอยู่
รอดเหรอเออได้
เจอเบอร์รี่เหรอ
นะครับ
ไม่เจอเบอร์รี่เหรอ
แครอทแครอท
ทำไมไม่เอา
นี่มือกวนติโต้
ชวดชวดโยกได้โยกอ่ะ
อะไรของแกเนี่ยฮะ
เนาะ
ไม่เอาเพื่อ
อ้าววันปีใหม่ก็ต้องเราต้องหนุกหนาน
เพลงมาเพลงใหม่เอาเพลงใหม่เอาเพลงใหม่เอาเพลงมา
จ้าต้องเอาจี้จ้า
เอาเพลงมาไม่หลับได้ไหม
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะ
เอาลูกอ่ะลูกอ่ะ
เจอเต้นไม่จบ
อะไรวะ
จบเพลงเดี๋ยวให้เต้นจบเพลงเดี๋ยวแม่
เฮ้ย1,000เลยนะเว้ย
เฮ้ย
เพื่อ1,000เลยนะเว้ย
เฮ้ย
ไม่ได้เห็นกันเลยขนาดนั้น
เฮ้ยกูเฮ้ย
หยิบแบงค์ผิดหรือเปล่าจะหยิบแบงค์ร้อยให้ผิดแบงค์ผิดหรือเปล่า
เต้นจบให้มันไป
โอ้
ให้ได้ทั้งเอาด้วยคนเดิมไม่เอาคนเดิม
เฮ้ยยุ้ยเอาไปไอ้นี่นั่งคิดอยู่นะกูจะเต้นดีป่าวะไอ้นี่นั่งคิดอยู่นะเนี่ยเฮ้ย
อะไรก็ได้ขอเพลงเดียว
โอ้โหคิ้วเลย
ไขมันก็เพื่อ
ของหวานมาแล้ว ของหวานสำหรับเด็ก
ไม่มีให้ทำ
อันนี้อะไรอ่ะช็อกโกแลตค่ะหนูอยากกินช็อกโกแลตด้วยได้ไหมอ่ะแบ่งเจ้หน่อยแบ่งเจ้หน่อยมันเย็นนะมันเย็นนะค่อยๆกินโอ้ยเฮ้ยอร่อยไหมคะอร่อยไหมไหนป้อนป้า
ตักไม้ตักไม้โอเคตักอ้ำใหม่ดิอึ๊บอ้ำโอ้โหอร่อยไหมอร่อย
โอ้ ปวดขาแล้วอ่ะ
ป้ารออยู่เนี่ย
โอ้ยเกินราคา
โอ้ยหล่นเอานี่
มันเป็นเจ็บไหมไม่เจ็บเหรอ
ไม่พอแน่เลย พุงมันหายแล้วอ๋อกินเบียร์แล้วก็โปน พุงมันหายแล้ว โอ้ย
เนี่ยขาดผมไปสักคนเป็นไงเนี่ยงานก่อยไม่ได้
ไม่ให้ก่อย
ขออีกขออีกขออีก
เต้นอย่าหยุดนะคือ
เอานี่มาให้เขาหน่อยเนี่ย เลอะเยอะแล้ว
ได้กินอีกเปล่า
นี่เลย
ลงมาเลย
นี่
โอ้โหซูชิ มันไม่ต้องถือขนาดนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าซีนอย่าซีน
ยังไงเพิ่มความน่ากิน กินไหมคะ
เอาเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว
ใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้าก่อน
นี่สายชอบหมุนนี่สายชอบหมุน
หมุนแม่หมุนไม่กระโดดหมุนหมุนมาหมุนตามหมุนยังไงหมุนยังไงอะหมุนยังไงอะมันเล่นมันเล่นมันเล่น โอ้ย ให้เฮียจะกลับบ้านไปคนเดียว โอ้ ลืมไปแล้วนะเนี่ยกินขนมหวานไปแล้ว
อะไรเนี่ย โทโกยากะเอ้ยโทโกยากะ
พอหรือเปล่า
โทโกยากิโทโกยาโกะ
พอไหม
วายป่ะวายป่ะ วายป่ะ วาย
เอ้ยอย่าพิงอย่าพิงดาแล้วนะหันหน้ามา
โอ้ยได้สองกล่องเลยเหรอ เอาพี่เจมา
เดี๋ยวไป
โอเคโอเคสูงอยู่นะโอ้โหนี่กูยืนไม่ไหวแล้ว ดูทำไม
เอาเร็วๆเขารอถ่ายอยู่
ได้ว่า
เบอร์สี่ของใคร ดีเล็กดีเล็กมาให้ของรางวัลหลานหน่อย
ไหนว่าเบอร์สี่
เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
โอ้วันนี้หลานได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 ้ นี่ไงครับของคุณลุงเจ
พอถ่ายรูปถ่ายรูปเอาเร็วๆถ่ายรูปหน่อยหนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเคครับ จับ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 
เบอร์ 8
เบอร์ 8เบอร์ 8ออกไปที กูไม่ได้แล้วเบอร์ 8
ฮะ
ไอ้เจ้าไปเจ้าไปเจ้าไปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เบอร์ 8อย่างนี้สมควรจะเสียใจดีไหม
เอาถ่ายรูปหนึ่งหนึ่งสอ
จับไว้จับไว้ก่อน
งสามเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ของเจ้นะของหลานเจ้
โอเค เอาจับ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 
ก็หนูจับ
10เบอร์ 10ของใครครับเบอร์ 10เบอร์ 10ของใครเบอร์ 10
อากง
อากง เอาเหยียบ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 
อันนี้นี่เอานี้
เอาเจอเจอเจอไอ้เจอมาเอา
เจ้อยู่เนี่ย แจ็คถ่ายหน่อย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
ให้อาม่า
อ๋อกงกลับไปแล้วใช่ไหม
อากงจับไปแล้วเป็นอาม่าแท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 น
โอ้ยอย่าแอบดูสิ แอบดูปรับเงินนะ
อย่าเพิ่งนะรอแกะพร้อมกัน
เฮ้ยคิดได้ ได้แก13ของใครบ้าง
อาม่า
อ้าวไม่โมครับโมครับ
ม้วนใส่เข้าไปเดิมเหมือนเดิม
จำไม่ได้ของตัวเองจำไม่
แล้วเบอร์ 13มาม้วน
เดี๋ยวรออาม่าจับก่อนแล้วม้วนใส่ไป เบอร์ 8เบอร์ 8
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วลืมเปิด
เบอร์ 9อีโป้งใช่ไหมวะอยู่ไหนวะอยู่นี่
โอ้ยครอบครัวไกลอ่ะ
อีโป้งเบอร์ 9
ไม่หนีไปไหนเลย
เฮ้ยนี่อย่าบอกนะว่าเอาอะไรจักรยานมาจับ กูว่าใจแน่นอน
ยังนายยังนาย
เชิญครับเชิญครับเชิญครับเบอร์ 9เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เบอร์ 9
ข้างล่างสุดเลยของพี่ปุ้มใหญ่สุด เอาที่สามแก้วมังกรไหม แก้วมังกรไหม
เบอร์ 9ออกไปแล้วเบอร์ 9ออกไปแล้ว
ถ่ายรูปให้อาม่าหน่อยได้แล้วเด็กๆถ่ายรูปให้อาม่าหน่อย
ถ่ายแนวตั้งก็ได้
เอา
ได้กันเองได้กันเอง
มาจ้า ครับถึงตาโกปุ้มมณีมหานนท์แห่งร้านจักรยานมหานนท์สะพายจากเอ้ยอย่าดูอย่าดูอย่าดู
เขาดูเขาก็ไม่เห็น
เบอร์ 13อาม่า
ใช่เหรออ้าว
เบอร์ 13
โอ้ นึกแล้วไม่มีผิดอ่ะ ทำไมสายแม่นอย่างนี้วะ
ไม่ได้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 
แลกกันเอง
ไม่ได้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 เอาอยู่ไหน
ไหนอะ
อยู่ไหนวะ
นึกในใจอยู่แล้วเชียว
เอาส่งมาเอาส่งมาส่งมาส่งมาถ่ายรูปเลยไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป
แลกกันเอง
แลกกันเองนะตอนนี้
และรู้ด้วยว่าอะไรคืออะไร
เล็กนิดเดียว
ไหนมีใครยังไม่จับบ้างครับ
3 2
มี4คนมี4คนที่ยังไม่จับ
ดีใจมากนะครับได้ของขวัญของคุณแม่นะครับ ได้ถามความรู้สึกหน่อยได้ของขวัญของคุณแม่เป็นไง
ดีใจค่ะดีใจที่สุดเลยค่ะ
ทำไมต้องปัดต้องอย่างนั้นด้วย
เป็นตา
เอาไงจะให้ผู้ใหญ่ก่อนหรือเด็กจับก่อน
ไม่ให้หนูก่อนเลย
เอาครับเหลือ4คนสุดท้ายไหนใครยังไม่จับยกมือหน่อยยกมือยกมือ
ของเฮียแซ็กก็ยังไม่ได้ดิก็5ดิ
ไม่ก็นี่เหลือแค่4ใบก็รวมเนี่ย1 2 3 4มันจับกันหมดแล้ว
เอาใครโดนได้ไปแล้ว ของเฮียแซ็กโดนได้
ไม่มี
ยังไม่มีใครจับได้เหรอ
เอาละครับประวัติศาสตร์ชาติ
ด้วยไหมเหรอมีป่ะ
ก็มี5คน
ที่บอกมีรางวัล
แมวยังจับได้เองนะ
เบอร์6นะครับผมของใครเบอร์6ส่งมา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 เบอร์6เบอร์6เอาครับสำหรับคนที่อยากเลี้ยงแมวแต่ว่ายังไม่มีแมวเอาไปก่อนนะ เอามาถ่ายรูปเร็วๆถ่ายรูปเร็วๆถ่ายรูปเร็ว
ไม่มีอะไรหรอกมันหลอกมันหลอก
เอาล่ะเหลือแค่เรา3คนแล้ว
นี่
โอเค เอา จับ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 
ขอเปิด7
เบอร์6
เฮ้ยจับดีจับจับจับจะได้ไม่เจ็บ
เป็นเนื้อคู่กันไว้สมแล้ว
เอ้าแล้วหนูได้ของใครอ่ะ
ได้ของไม่อยู่
รู้แล้วรู้แล้วคืออะไร รู้แล้วจบ
เฮ้ยจับก่อนจับ
อะไรเนี่ย ถ่ายรูปก่อน ได้เหรอ
ได้นะ
ถ่ายรูปก่อน
เจอของอายุยัง
อ้าว
เฮ้ยทำไมปีนี้คนสุดท้าย
หอมเลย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 
หอมก่อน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 เร็วหอมก่อนเร็วเร็วหอมเลยหอมเลย
เฮ้ยเขาให้หอมไม่ได้ให้ถ่ายรูป
เอาสีเชียร์สีเชียร์สีเชียร์หอมเลยหอมเลยหอมเลย หอมเลยเร็ว
อันนี้นายกใช่ไหม เอาเราเหลือสอง
ไม่เป็นไร จับไป
เหลือใครอ่ะ2 กับ 5
ของเฮียเฮียต่อ
เนี่ยมันของปีนะได้ของแม่มา2 ปีแล้วเนี่ย
อ้าว ของเฮียแซค
โอ้ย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 โดนจมูกโดนจมูก โอ้ยโดนจมูก
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ระวังระวัง
นี่ก็เซ็ตหล่อจังเลยยังไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ย
โอ้ยปวดจมูก
กว่ารุนแรง
โอ้เขาไม่ให้จูบลูก
มาอ่ะ
เบอร์หนึ่งคือเขามา
อ่ะมอบบ้างมอบ
เบอร์ 5ใหญ่จังเลย
มอบคืนบ้างเอามอบคืนบ้างเลยมอบคืนบ้าง
ไม่ใช่นู่น
ของใครอ่ะ
เบอร์ 5ของใครอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
ของโน่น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 ต้นน้ำต้นน้ำ
อ้าวมาเหรอ
อ้าวครบแล้วนะครบแล้ว
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปหน่อย
ปีนี้ใครได้ของต้นน้ำปะยี่ป่ะ
ลบลบ
เนี่ยเอห้าแน่นอน
สามเดี๋ยวสาม
กล่องเมื่อกี้กล่องออก ไอ้นี่ไมโครเวฟ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยก็จะห่อได้ทีห้าก็ลองไปหลายชั่วโมงแล้วโอ้
ฉลากจับเสร็จไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้ก็จับฉลากเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยจมูกเบี้ยวเดี๋ยวขอ
ไม่เบี้ยว
ถือให้พนักงานเขาได้
เบี้ยว
ผ้าห่ม
โอ้ยนายยุ้ยถ้ามันเบี้ยวมันเบี้ยวมันหลุดตั้งแต่หนูเต้นไปอยู่
โอ้ผ้าห่มผ้าห่ม
แล้ว
2 ปีแล้วได้ของแม่
อาม่าอาม่า
ปีที่แล้วก็ได้
ถ่ายรูป